สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการรบอลอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีหนึ่งคู่ก่อนเกมมาฝากให้เป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่ๆไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งนะครับกด subscribe เพื่อแจ้งเตือนให้กับทุกคนด้วยเวลาผมลงคลิปไปจะได้เข้ามาเจอกันเป็นคนแรกครับ ซึ่งวันนี้ครับจะพาไปชมเกมทางด้านของฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดถิ่นเอมิเรตสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่นะครับผลงานเวลาเจอกันมานะครับก็ต้องยอมรับว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะเหนือกว่าอยู่แล้ว ด้วยการเจอกันมา 5 ครั้ง ชนะไปถึง 4 และก็ไม่เคยแพ้ให้กับพาเลซเลยแม้แต่ครั้งเดียวด้วยการเจอกันมาทั้งหมด 5 เกมรอบหลังสุดนั่นเองครับซึ่งผลงานนะครับในรายการนี้เนี่ยของทั้ง 2 ทีมต้องบอกทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยตลอด 2 เกมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอกันในรอบ 8 พวกเขาสามารถชนะพอร์ตเวลได้ และก็รวมไปถึงการผ่านทางด้านไบรตันมาในเกมล่าสุด ทั้ง 2 เกมพร้อมเก็บคลีนชีตต้องบอกว่าเกมรับหนีมากๆครับสำหรับด้านอาร์เซนอลครับส่วนทางด้านพาเลซครับลูกทีมของโอลิเวอร์กาสเตอร์ครับพวกเขาเสมอวินวอลแต่ผ่านด้วยการเอาชนะจุดโทษมาได้นะครับและก็เกมล่าสุดเจอลิเวอร์พูลก็อัดใส่หน้าลิเวอร์พูลไปที่3-0และก็มาเจอกันในรอบ 8 ที่บ้านของอาร์เซนอลนั่นเองครับส่วนผลงานความพร้อมนะครับมาดูกันหน่อยครับสำหรับทั้งคู่นี้ตัวนักเตะบาดเจ็บ หรือว่าไปรับใช้ทีมชาติมีใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวดูด้านเจ้าบ้านก่อนเนี่ยวันนี้เจ้าบ้านก็ต้องบอกว่าน่าสนใจครับเพราะว่าทางด้านของ กาเบรียลเกซุสกลับมามีรายชื่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยส่วนตัวเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆพวกมอสเกรากาเบรียลมากาเยสแล้วก็เบนไวท์ครับส่วนข้างหลังด้านทีมเยือนครับวันนี้อิสมาลาซายยังไม่อยู่นะครับเพราะว่าไปรับใช้ทีมชาตินั่นเองไดจิคัมบาระยังเจ็บแล้วก็ชาริริอัดก็ยังไม่พร้อมเนี่ยส่วนที่เหลือนะครับ line up ทั้งหมดเนี่ยมีดังนี้ครับสำหรับด้านเจ้าบ้านครับวันนี้มาในระบบแผน 4-2-3 เหมือนเดิมเนี่ยคาดว่าจะใช้รายาเฝ้าเสาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งเหมือนเดิมครับแผงเกมรับวันนี้มีคาราฟิออรี่ครับอินกาบิเอซาริบารวมไปถึงจูเลียนทิมเบอร์ออกสตาร์ทครับ3คนตรงกลางครับยังประกอบไปด้วยด้านดีแคนไรส์ซูมิเบดี้และก็รวมไปถึงกัปตันทีมอย่างโอริกาดครับ3เกมรุกวันนี้มีเรโดทอซาโยโคเรสและก็บุคโยซาก้านี่คือการคาดการณ์นะครับขยับดูด้านของริเวอร์กาสเนอร์ครับ 3-4-2-1 ครับวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเฮนเดอร์สันเหมือนเดิมครับ3เซนเตอร์ครับวันนี้ใช้ทางด้านมาร์คเกฮีครับกัปตันทีมราครอสและก็ทางด้านริชาร์ดนี่วิงแบ็กซ้ายไททาริกมิเชลครับฝั่งขวาเป็นนาเรียลคลายเหมือนเดิมเพราะมูนยอสยังเจ็บครับตรงกลาง 2 คนมีฮิลส์ครับจับคู่ทางด้านของรัมฟอร์ตันนี่ครับเกมรุกวันนี้ใช้ปีโน่จับคู่เอ็นเคเทียและหน้าเป้าเป็นชองฟริปมาเตต้าครับนี่คือ line up การคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงทั้ง 2 ทีมเนี่ยและคาดว่าเกมนี้เนี่ยก็คงจะเป็นทางด้านอาร์เซนอลที่เดินเกมเข้าใส่ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยจนจบเกมชนะแล้ววันนี้ในบ้านได้เปรียบมากๆวันนี้อาร์เซนอลมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับนี่คือ 1 คู่ก่อนเกมค่ำคืนนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ในการต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ